สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Tent Naturehike Village 5.0 กันนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี้เรากำลังจะเก็บเต็นท์กลับบ้านกันพอดี ก็นึกขึ้นได้ว่านี่เป็นการกางเต็นท์ตัวใหม่ของเรา ทำไมเราไม่ลองถ่ายคลิปไว้สักนิดนึง เราไม่ได้เตรียมตัวในการถ่ายคลิปไว้ล่วงหน้า ถ้าภาพสั่นไหวหรือไม่ชัด ก็ต้องขอโทษทุกคนไว้สำหรับการรีวิวครั้งแรกของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในของเต็นท์ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ ตามมา หน้าต่างก็จะเป็น2ชั้นค่ะ ชิ้นในนี่จะเป็นผ้าทึบ พอรูดซิปมาตัวอีกชั้นหนึ่งจะเป็นผ้ามุ้งค่ะ จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกด้าน แล้วนี่ก็จะเป็นจุดเด่นของเต็นท์รุ่นนี้นะคะ ช่องเล็กๆที่เราสามารถเปิดปิดหยิบของได้ ที่เราเห็นในโฆษณาของเต็นท์รุ่นนี้ เขาจะเอากรงน้องหมาวางไว้ข้างๆ ก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยใช้เป็นที่หยิบของไว้ข้างนอก แล้วก็ร้อยสายไฟจะได้ไม่ต้องไปอ้อมข้างหน้าให้เกะกะทางเข้าเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตะเข็บและรอยต่อต่างๆของเต็นท์กันดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ ตรงนี้จะมีที่เก็บของเล็กๆด้วยค่ะ ถัดไปจะเป็นประตูอีกบานหนึ่งของเต็นท์เอาไว้เปิดปิดออกไปเก็บของหรือใช้เป็นทางออกด้านข้างของเต็นท์ก็ได้ค่ะ <laughs> ภาพสั่นไหวไปนิดนึง อย่างที่บอกเราไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า ไม่ว่ากันนะ ตรงนี้มีซิปสามารถรูดออกไปข้างนอกได้เลย ทุกคนคงจะได้เห็นคร่าวๆภายในเต็นท์แล้วนะคะ ค่อนข้างสูงโปร่งเลยทีเดียว อ้อ เกือบลืมให้ดูหลังคาของเต็นท์กันเลย ข้างบนนี้จะมีที่ห้อยของสำหรับแขวนไฟหรือพัดลมก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวหลังคานี่ก็จะเป็นตัวผ้ามุ้งค่อนข้างโปร่งนะคะ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยรายละเอียดของเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวชั้นในของเต็นท์นี้จะกว้าง 2.4 คูณ 2.1 เมตรค่ะ เคยมีคนถามว่าเราใช้เบาะขนาดเท่าไหร่ ของเราใช้ 4.5 ฟุตค่ะ เพราะว่าเราชอบที่จะมีพื้นที่เหลือด้านข้าง แต่ดูๆไป 5 ฟุตก็โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนอกกันต่อดีกว่าค่ะ ด้านซ้ายนี้ที่เป็นซิป เปิดปิดเก็บของได้ และใช้เป็นที่เข้าทางเต็นท์ด้านข้างได้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกัน โดยใช้หยิบเข้าออกจากช่องเล็กๆด้านใน หรือถ้าไม่ถนัดก็สามารถถอนเชือกสมอออกชั่วคราวแล้วค่อยปิดกลับไปเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ด้านหลังของเต็นท์นี้ก็มีหน้าต่างที่เป็น2ชั้นเหมือนกันค่ะ สามารถเปิดหรือปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวของคนด้านในก็ได้ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเต็นท์รุ่นนี้ก็คือ ด้านหลังเขาจะมีซิปเปิด สามารถที่จะเอาเสามาตั้งเป็นที่นั่งเล่นหลบแดดได้อีกด้านนึงเลยนะคะ ตัวนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนรีวิวเราไม่ได้เอาเสามาตั้งให้ดู เพราะว่าเราได้เก็บของขึ้นรถละ ก็เลยไม่ได้โชว์ให้ดูค่ะ ถ้าจะถามว่าเต็นท์รุ่นนี้โอเคไหม สำหรับเราตอนที่เราตัดสินใจซื้อเต็นท์รุ่นนี้ ก็เพราะเรากำลังจะไปเที่ยวเหนือกัน 2 อาทิตย์ ซึ่งก็ต้องเปลี่ยนที่นอนบ่อย ก็เลยอยากได้ที่นอนที่เก็บง่าย กางง่าย แล้วก็มีน้ำหนักเบากว่าเต็นท์ที่เรามีอยู่ ซึ่งน้องเต็นท์ตัวนี้นี่ก็มีน้ำหนักแค่ 14 กิโลเอง ถือว่าเบา แล้วก็กางง่าย เก็บง่าย ไม่ต้องใช้เวลาในการตากแดดนานก่อนที่จะเก็บ แต่เขาก็จะมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงนะคะ ตรงที่จะบางไปหน่อยนึง ก็ตอนที่เราไปเนี่ยเจอน้ำค้างแรงอยู่บ้าง ก็จะมีบ้างที่มีหยดน้ำซึมผ่านมาตรงชั้นในของตัวชิ้นด้านนอกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ซึมเข้ามาถึงที่นอนค่ะ ส่วนเรื่องความหนาวนี่ก็โอเคเลยค่ะ เอาอยู่ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเต็นท์รุ่นนี้ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ วันนี้การรีวิวครั้งแรกของเราต้องจบแค่นี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย